ครับ นี่คือรายการ ChickenGamie นะฮะ คือคราวนี้ใน Roblox นะครับ มันจะมีวิธีการทำ texture ชนิดที่เรียกว่า PBR texture อยู่ใช่ไหมฮะ ก็คือเมื่อเราเปิด Material ลงไปนะครับ มันจะมีให้เราเลือกหลากหลายอยู่แล้วที่เป็นสำเร็จรูป มันมีอยู่แล้ว หรือว่ามาหาดูใน default เนี่ย เราจะเห็นว่าเมื่อเราเลือก texture ขึ้นมานะฮะ มันก็จะมี texture ต่างๆ มาให้เราเลือก หรือว่าอยู่ใน material texture ก็คือวัตถุที่มันเป็นสำเร็จรูปของ Roblox อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีวิธีการที่เราอยากจะได้ material ที่สร้างขึ้นเอง อยากจะได้ material ที่ตรงกับใจเราในการทำงานนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราถึงต้องใช้วัตถุดิบจากข้างนอกนะครับ ผมจะลองกดให้ดูอย่างหนึ่งนะฮะนี่ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็คือ material ที่เราสร้างขึ้น มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพวก variant นะฮะ ก็คือผมสร้างขึ้นมาเอง โดยเราทำการโหลด texture จากภายนอกนะครับทำ texture ได้หลากหลายมากขึ้น เห็นไหมมีพวก moss พวก grass เนี่ยฮะ ซึ่งพวกนี้ Roblox เกม Roblox เองก็มีสาธิตทำ material อยู่ในกลุ่มของ Material Service อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะพวกนี้ก็คือเวลาเปิดเข้ามาคุณก็สร้าง Material แล้ว Material ที่เกิดขึ้นก็จะมีข้อมูลอยู่ที่ฝั่ง Material Service ตรงนี้นะครับ นี่แต่เราไม่ต้องใช้สคริปต์ในการสร้างนะครับ เราอยากจะได้พื้นแบบไหนอย่างเราก็คิดพื้นขึ้นมาเอง แต่ดูจากตรงนี้เราไม่เห็นใช่ไหมฮะมันมีวิธีการหลายอย่างที่เราจะทำ Material ให้แตกต่างแล้วก็เป็นแบบที่เราต้องการได้หลายแบบนะครับ นี่เป็นพื้นผิวแบบขรุขระเป็น stone ธรรมชาตินะนี่อาจจะเหมาะกับพวกหินธรรมชาติมากกว่าที่จะทำหินบันได พวกหินก่อสร้างอะไรเงี้ยบางทีผมอยากจะทำหินโบราณหินที่มันดูโทรมๆมันไม่ดูแข็งเป๊กมากเกินไปนะฮะสำหรับคนที่อยากจะทำเกมแบบอยากจะทำสวยกับเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีการทำได้เหมือนกัน อย่างพวกแท่งหินพวกนี้อยากทำไงให้มันดูเก่าโบราณโบราณอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ต้องไปหา texture มา ซึ่งตัวที่เราทำจาก texture ภายนอกได้อย่างที่บอกก็คือ มันเป็น texture PBR นะครับนี่เดี๋ยวที่การทำเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับก่อนอื่นนะฮะให้เราเข้าไปหาดูใน Google ได้นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นผมพิมพ์ไปว่า PBR texture มันก็จะมี texture ฟรีให้เราหลายตัวนะครับ ตัวที่ไม่ฟรีก็มี ตัวที่ไม่ฟรีก็อาจจะดูสวยแล้วก็มันนูน มันทำให้ภาพมันรู้สึกมันนูนขึ้นนะแต่ว่าตัวฟรีก็มีให้เราเยอะ อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมชอบเข้าไปนะครับ ฟรี PBR นะฮะ เว็บไซต์ PBR Texture เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายเลย พื้นผิว อันนี้ไปปิดก่อน พื้นผิวเหล็ก เราอยากได้พื้นผิวประเภทเหล็ก ก็มีให้ พื้นผิวประเภท เนื้อผ้า แต่เนื้อผ้าไม่ค่อยฮะแต่เอาไว้ใส่พวกโคลสพวกอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เรา พื้นผิวขรุขระของต้นไม้เนี่ย ผมจะลองดูสักอันหนึ่ง ถ้ามีตัวไหนฟรีก็ดีโชคดีไป แต่พวกใบไม้นี่ก็เป็นพวกระดับสูงหน่อย อันนี้อย่างเช่นอันนี้นะ ถ้ามันไม่ฟรีก็โหลดได้ใช่ไหมแล้วดูก่อน ถ้ามันมีให้เราเขียนว่า นี่มาทั้งก้อนอย่างเงี้ย เราก็เอาไปใส่อย่างนี้นะครับ โหลดเข้ามายัง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอามาแล้ว นี่โหลดเสร็จแล้วนะฮะ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้ว เราก็extract ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในจะประกอบไปด้วยอย่างนี้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ชื่อบอก ถ้าเราเปิดมาอย่างเงี้ยเราอาจจะงงนิดนึงว่าเราจะใช้อันไหนดีนะฮะ ซึ่งตัวไหนที่เป็นสีที่เรียกว่าเขาเรียกกันว่า color นะครับ อันนี้เป็นรีวิวนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือรีวิว อันนี้นี่ฮะ คือที่เขียนว่า albedo เนี่ยนะ ก็คือเวลาที่เราทำในโปรแกรมที่ไม่ใช่ Roblox พวก Unity อะไรเงี้ย เขาจะชอบเขียนว่าalbedo AO เนี่ยเราสังเกตเห็นไหมว่า RT bark เนี่ยถ้าเป็น Unity เนี่ยเขาจะเข้าใจเลยว่าใส่ตามที่ชื่อเรียกเลย high เห็นไหมเขียนว่า high แล้วก็เขียนว่า AO แล้วก็เขียนว่า normal ที่เราต้องใช้ ส่วนใหญ่จริงนะก็คือ albedo ก็คือเป็น color หมายถึง texture color AO เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆว่าเน้นหนักตรง เส้นที่มันต้องการให้เกิดเงา เขาจะใช้ตัวย่อว่า AO แล้วก็ High High นี่ก็จะใช้กับพวก เพิ่มความนูนมากขึ้น เป็นคล้ายๆว่าเป็นเห็นมองเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆกับใส่ใน reflection มากกว่านะ ตรงสีดำๆเนี่ยมันจะไม่สะท้อน แต่ว่าตรงสีเทาๆเนี่ยมันจะสะท้อนนิดนึงเงาๆ มันจะเห็นเป็นเงาเหลื่อมๆ คล้ายๆกับพวก specular หรือว่า reflect เนี่ยใส่ในช่อง reflect ส่วน normal เนี่ยก็คือทำนูนโดยตรงเลยนะครับ มันจะเป็น texture ของที่ไว้ใช้กับระบบคณิตศาสตร์อ่ะเดี๋ยวมันพอใส่แล้วมันจะหลอกตาเราได้ให้มันเห็นว่ามันวัสดุมันนูนขึ้น ส่วนพวกนี้ที่เหลือก็คือเป็นลวดลายเป็น texture พวกนี้นะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ พอเราโหลดได้ปุ๊บเนี่ย เราก็ลอง สร้าง material ขึ้นมาตัวหนึ่ง ผมสมมุติว่าผมไม่เอาหินนะฮะเอาตัวที่มัน หาแตกต่างกับคนอื่นเขาหน่อย ใส่ render ดูนะ อย่างเช่นผมอยากจะได้ท่อนซุงสักท่อนหนึ่ง ไว้ใช้ในการประกอบฉากสวยๆอะไรเงี้ยนะครับ นี่ท่อนสวยๆท่อนหนึ่งผมก็เข้าไปที่ Material Texture นะครับ Material Manager เอาว่าในหน้า Home หรือหน้าโมเดลเนี้ยจะมีช่องที่เราสามารถเรียก Material Manager ได้ อยู่แล้วนะครับ นี่ Output ใช่ไหม Material Manager ก็เปิดเข้ามาจากตรงนี้ ทีนี้วิธีการสร้าง ไม่ใช่นี้นะ วิธีการสร้างก็คือให้เรากด Create Material Variant นะครับ ทีนี้ Variant มันดันไปขึ้นที่ อันนี้ใช่ไหมในคอนกรีต งั้นเราก็เข้าไปดูนะครับ ทีนี้แล้วเราก็ค่อยเข้าไปดูในตรงนี้ Explorer ของเจ้า Material ตัวนี้ เราอาจจะเปลี่ยน หรือว่าสร้าง Material ขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นเราไปใส่ในช่อง Wood ได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะ Wood เราก็ได้ Material จาก ในช่อง Wood แล้ว ก็คือตัวนี้แล้วเราเปลี่ยน base มันใหม่ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการโหลดนะครับ ให้เรามาดูที่ Color ก่อน เราอาจจะเปลี่ยนชื่อมันได้นะครับ จะให้มันเป็นชื่อที่จำได้ง่ายหน่อย นี่นะครับ นี่ แต่ตอนนี้ เราต้องใส่ Material เข้าไปก่อน นะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นเจ้าแถบตรงนี้นะ คือ color base material metalness metal map normal เราใส่แค่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยบางที ถ้าเกิดเครื่องของน้องๆไม่มีคำว่าบวกใช่ไหม เราจะไปหา ID มาใส่ได้ยังไงก็คือ เราก็ต้องใช้เข้าที่ Roblox อย่างนี้นะครับ เข้าไปใน Creator Studio ของ Roblox แล้วก็เข้าไปที่ Dashboard แล้วก็ Creation นะครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้าจอของการโหลด Decal แล้วเนี่ยนะฮะ เราก็อัปโหลด เดี๋ยวนะ จาก นี่ Roblox Studio PBR เดี๋ยว ขอย้ายก่อน เราได้ @tbark นะฮะ จากใช้กับ Unity เราก็เข้าไป Add T-Bark แล้วเราก็เข้าไปโหลด Color ก่อน Albedo กด Color Add T-Bark Albedo Upload ต่อไป Upload อีก ใช้ normal upload make by exceed ขนาดมันไม่พอหรือเปล่า อันนี้เป็น ไฮไลท์ แต่ขนาดมันใหญ่เวอร์เลยนะ บางทีเราไม่จำเป็นต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้ เราใช้แค่ 2,000 ก็อยู่แล้ว อันนี้คือมันออกแบบมาให้แบบ texture ระดับสูงเลยนะ 4,000 คูณ 4,000 เงี้ย นี่ก็คงอาจจะเยอะเกินไป ที่เครื่องมันจะ ยอมรับได้ เราได้สีนี้ไปแล้ว อันนี้AO แต่ถ้าให้ดีเราต้องมี normal map นะครับ ถ้าไม่มี normal map มันจะไม่ค่อยนูน เนี่ย โหลดเข้าไปได้ แต่ดันติดที่ normal map ตัวสำคัญซะด้วยสิ เห็นนะ max size 20 เมกแสดงว่า normal map นี่มันจะมีข้อมูลสูงมาก คนอื่นเขาแค่ 6 แต่ คุณพี่ 44 เมก โอเคละ 10 เมก นี่นะเป็นไงล่ะ ผมสาธิตให้ดู 4 texture ว่าผลลัพธ์ที่เกิดจากการสร้าง PBR texture ของเราเองมันจะ แตกต่างจาก texture สำเร็จรูปยังไง ในกรณีนี้เราทำท่อนไม้ color เอา color ก่อน สีน้ำตาล color กด คลิกมานะครับที่จุด 3 จุด แล้วเราก็ copy มาใส่ ID เข้ามา นี่ เดี๋ยวให้ดู จิ้มอุ้ยดำปีเลยอะ เราดู color แล้ว แล้วก็normal นะ เดี๋ยวผมจะใส่ normal ให้อยู่ Normal อยู่นี่ normal โอ้นี่ คลิก copy asset แล้วก็ใส่ normal ไม่ค่อยเห็นไหมเห็นไหม นี่ไงเห็นละ ระบบมันจะค่อยๆคำนวณทีนี้เนี่ยใส่เพิ่มได้อีกนะครับ ใส่เพิ่มได้อีก ใส่ normal แล้วก็ ใส่ไฮไลท์ ใส่ไฮไลท์ของระบบนี้เขาเรียกว่า metal Metal เห็นไหมพอใส่ไฮไลท์ปุ๊บมันจะคล้ายว่ามีสเปค มันจะคำนวณ specular จุดสะท้อนแสงของ ต้นไม้ได้ ว่าตรงไหนควรจะเงาตรงไหนควรจะมันวาว มีแค่นี้จริงก็อยู่แล้วนะ ส่วนไอ้ ระบบบางระบบอย่างเช่นของ Roblox เนี่ยมันจะ ไม่มี ตัวที่แบบว่าเน้นขอบดำ AO เนี่ยมันจะใช้อย่างนี้นะครับ ตรงไหนที่เป็นขอบดำเนี่ยมันจะทำให้มันบุ๋มลงไปได้ มันช่วยหลอกตาเราอีกนิดนึงเวลาที่เราเล่นแสงเงาอะนะ แต่ในระบบของ Roblox ไม่มีระบบที่ support มากขนาดนั้น มีแต่ใส่คำว่า Lunette นี่คือความหยาบ นอกนั้นก็ไม่มี Lunette Map ไม่มี AO นะฮะ ก็คือ เพราะว่ามันเป็น real time ไม่มีระบบ render ก็เลยระบบ AO ก็อาจจะใช้ในอุตสาหกรรมพวก ภาพยนตร์ หรือว่างานที่ต้องใช้การ render ประมวลผลออกมา เพราะงั้นเนี่ยเวลาทำภาพใน real time ก็เลยไม่ต้องมี AO นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับ พอเราได้ไอ้พวกนี้แล้วเนี่ย บางทีเราอาจจะต้อง ทำพวก ต้นไม้เป็นโมเดลขึ้นมาเองก็ได้นะ ไม่ต้องใช้ ไอ้แท่งนี้ ทีนี้เนี่ยเราอยากจะได้อะไรเพิ่มขึ้นอย่างในตัวนี้ได้มาอีกก็คือ ในนี้เราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะปรับ stud per tile ได้ ตอนนี้มันมีอยู่ 10 ใช่ไหม มันภาพมันจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมหลายๆอันมาประกอบกันนะครับ เข้าใจอย่างนี้นะฮะ stud ก็ขึ้นอยู่กับ ระบบสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า1 stud นะฮะ เนี่ยพอเราใส่เข้าไป 20 stud ภาพมันก็จะ เห็นชัดขึ้น จะเห็น texture ชัดขึ้น เห็นไหม เราก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับ นี่ใส่ตรงนี้ เนี่ยหรือเราจะเอา color ออกก็ได้นะ ถ้าเกิดเราไม่อยากจะได้สีเนื้อแท้ของโมเดล ซึ่งมันดำเกินไป เราก็เข้ามาดูที่ตรงนี้นะครับ color นี่เห็นไหมเราเห็น texture ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วเราก็ค่อยใส่สีลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ ใส่สีเนื้อไม้ สีนี้อยากได้สีไหนก็ ระบุเอาได้ แล้วเราค่อยใส่ความ นูนของมันแทน เห็นไหมเราได้ บันไดไม้แห้งๆเก่าๆ เห็นไหมเอาใช้กับพวกระบบเนื้อไม้ได้ แล้วมันจะสะท้อนแบบเรียลไทม์ให้ ส่วนตัวอื่นอาจจะไม่ต้องแนะนำมากนะครับ ก็คือ นี่ แอดก็สอนวิธีการลง texture ให้นะครับ โดยพอเราได้ รับ texture ที่ต้องการแล้วนะครับ ก็แค่ จัดหมวดหมู่ของมันใหม่ เอาตรงไหนไปใส่ตรงไหนให้มันถูกต้อง หรือว่าจะสร้าง หมวดหมู่ที่มันหาได้ง่ายๆ แล้วก็ จับเทสีลงไปอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยเหมาะสำหรับผนังกำแพงหินโบราณโบราณอย่างนี้นะครับ เห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหม นี่สีเป็นพวกมอส texture มีให้เลือกหลากหลายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกนิดนึง ในนอกจากพวกไม้แล้วเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับเข้าไปดูของฟรีใน PBR ได้ มีอย่างเช่น floor เดี๋ยวให้ไปดู floor ก่อน ใช่ไหมมีพื้นสวยๆมันวาวเยอะแยะเลยอยากจะได้พื้นตกแต่งแจ๋วๆยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เนี่ยเขาแจกฟรีหมดเลย$0เนี่ยคือเราได้ของฟรีแน่นอนนะครับสำหรับเว็บไซต์เนี้ยน่าจะเป็นแจกฟรีซะเยอะนะ อันนี้ก็สวยดีนะ ลองไปโหลดเล่นได้ทำพื้นกระเบื้องตกแต่งห้อง อย่างเช่นพวกกระเบื้องลาย pavement ที่ไว้ใช้ปูพื้นสวยๆเนี่ยก็อยากจะได้เหมือนกัน ซึ่งมันหาไม่ได้ง่ายๆนะครับ พื้นไม้ ไม้โบราณ เช่นพวกพื้นพวกฟลอร์เนี่ยผมอยากหาพื้นสวยๆ พื้น rock stone อะไรเงี้ย ที่มีลายดีๆสวยๆ อาจจะเป็นที่มันเป็นล็อกล้วนๆเลยนะ ถ้าเกิดเราอยากจะได้พวกประเภทฟลอร์เห็นไหมพวกฟลอร์พื้นสวยๆนะลาย pattern สวยด้วย Carpet ก็มีนะ อยากจะได้ฟลอร์ที่เป็นแบบ pavement ตกแต่งสวน Paper Path Road พวกถนนก็มีนะพวกนี้เข้าท่า พวกลายอิฐบล็อกอิฐพวกนี้สวยเฮ้ยลายอย่างนี้ก็มีนะลายกระเบื้องสวยๆเดี๋ยวเข้าไปดูอีกเดี๋ยวผมว่าจะลองใช้กับเกมใหม่ดูนะครับว่าหากระเบื้องสวยๆที่มี pattern เท่ๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยไอ้ตัวนี้เข้าท่า มันจะเป็นแนวกลมๆเดี๋ยวหาดูก่อนดีๆก็ลองใช้ดูนะครับดีไม่ดียังไงก็มาลองดูกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีอะไรดีจะเอามาฝากอีก สวัสดีครับ